ผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลดงมะดะ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ สาม และ สี่ โดยนางสุริพร ศรีคำ ครูกศน.ตำบลดงมะดะ ด้านการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลดงมะดะ ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักศึกษาในระดับชั้นม.ต้น จำนวนทั้งหมด ยี่สิบหก คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งหมด สามสิบหก คน รวมทั้งสิ้น หกสิบสอง คน โดยกศน.ตำบลดงมะดะจะมีการพบกลุ่มในวันอังคารและวันอาทิตย์ของทุกสัปดาห์ และยังมีการเรียนผ่านการเรียน Google Classroom และผ่านทางแม่ลาว Official การจัดการศึกษาต่อเนื่องด้านทักษะชีวิต โครงการลูกบอลมหัศจรรย์ตัวช่วยห่างไกลโรค จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด สิบสอง คน โครงการการศึกษาพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง โครงการการทำข้าวแต๋นเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้สู่ชุมชน จำนวน สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำข้าวแต๋นน้ำแตงโม จำนวนผู้เข้าร่วมทั้งหมด แปด คน โครงการส่งเสริมอาชีพสู่การมีรายได้ในชุมชนอย่างยั่งยืน กศน.ตำบลดงมะดะ หลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิกเพื่อจำหน่าย จำนวน สิบ ชั่วโมง ผู้เข้าร่วมทั้งหมด สิบ คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพเพื่อการมีงานทำ หลักสูตรวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป โครงการส่งเสริมอาชีพ งานช่างพื้นฐาน ช่างทำฝ้าเพดาน หลักสูตร ช่างทำฝ้าเพดาน จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง ผู้เข้าร่วมทั้งหมด สิบสี่ คน โครงการการจัดและการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ไตรมาส สาม สี่ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนผู้เข้าร่วมทั้งหมด สิบเอ็ด คน โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรการค้าขายออนไลน์ กลยุทธ์ตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ จำนวนผู้เข้าร่วมทั้งหมด สิบหก คน โครงการห่างไกลไม่ห่างกัน ป้องกันโควิด สิบเก้า กศน.ตำบลดงมะดะ จำนวนผู้เข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบหก คน การศึกษาตามอัธยาศัย โครงการบ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในชุมชน บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลดงมะดะ มีจำนวนทั้งหมดอยู่ สาม แห่ง หนึ่ง กศน.ตำบลดงมะดะ สอง บ้านหนังสือชุมชนบ้านป่าก่อพัฒนาหมู่ที่ สิบหก สาม บ้านหนังสือชุมชน ณ บ้านหนองเก้าห้อง โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ตะกร้าความรู้เคลื่อนที่
กิจกรรมตะกร้าความรู้เคลื่อนที่ ณ วัดร่องห้า หมู่ สิบเก้า ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการทำสบู่เหลวล้างมือ ณ บ้านหนองเก้าห้อง ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย
เบสแพคทิส โครงการการทำข้าวแต๋นเพื่อจำหน่าย สร้างรายได้สู่ชุมชน จำนวน สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำข้าวแต๋นน้ำแตงโม จัด ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนผู้เข้าร่วมทั้งหมด แปด คน